Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even
ต้องขอบอกว่าเปิดตัวได้ค่อนข้างอลังการและน่าขนลุกมากๆนะครับ กับตัวอย่าง Black Panther ภาคล่าสุดนี้ ที่มีการเปลี่ยนแปลงและสร้างความแปลกใหม่ ให้กับคุณผู้ชมได้ตื่นตาตื่นใจกันมากพอสมควรเลย กับการปรากฏตัวของตัวละครแอนตี้ฮีโร่ตัวใหม่อย่างนามอหรือว่าเนมอซึ่งก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะครับ แต่ผมขออนุญาตอ่านว่าเนมอละกันนะ ซึ่งทั้งนี้นะครับด้วยตัวอย่างเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยถึงสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ผมจึงได้นำข้อมูลน่ารู้เล็กๆน้อยๆมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
โดยเรื่องแรกที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือการถือกำเนิดฮีโร่ที่ในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นตัวร้ายก็ได้ นั่นก็คือเนมอร์เจ้ามหาสมุทรที่เกิดขึ้นมาจากแม่ที่เป็นมนุษย์ ซึ่งบางแหล่งนะครับก็บอกว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวใต้ทะเล แต่มีสีผิวเหมือนกับมนุษย์บนบกก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับแม่ของเนมอร์เนี่ยก็ได้รักกันกับชาวแอตแลนเทียน หรือก็คือชาวใต้สมุทรนั่นเอง ที่มีสีผิวเป็นสีฟ้าทำให้เนมอร์เนี่ยมีความสามารถพิเศษมากกว่ามนุษย์คนอื่นๆทั่วไป นั่นก็คือสามารถใช้ชีวิตในน้ำได้ โดยผิวหนังร่างกายเนี่ยจะมีความเหมือนกับมนุษย์ แตกต่างกับชาวแอตแลนเตียนที่มีผิวสีฟ้าน้ำทะเล และไม่สามารถหายใจบนบกได้ เราจึงเห็นเครื่องมืออุปกรณ์ครอบปากที่เอาไว้ใช้สำหรับหายใจของชาวแอตแลนเตียนโดยเฉพาะ แต่สำหรับเนมอร์นั้นไม่จำเป็นเลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับประวัติของเนมอร์ใน comic นั้นค่อนข้างมีความหลากหลายกันไปนะครับ บ้างก็มีการกล่าวว่า แท้จริงแล้วเนี่ยพ่อของเขาเนี่ยได้เป็นมนุษย์นามว่ากัปตันเลโอนาร์ดแมคเคนซีกัปตันเรือสำรวจที่ได้ไปพบเจอกับเจ้าหญิงเฟน และได้เกิดตกหลุมรักกันครับ จนเกิดเป็นเนมอร์ขึ้นมา ซึ่งในฉบับ MCU เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการนำมาตีความใหม่นั่นเองครับ ประเด็นที่2นะครับตัวอย่างได้เริ่มต้นเรื่องราวของการไว้อาลัยกับการจากไปของกษัตริย์ทีชาร่า โดยเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาสวรรคตได้อย่างไร ทั้งนี้เนี่ยผู้คนชาวเมืองเนี่ยรวมถึงครอบครัวเนี่ยต่างก็โศกเศร้าเสียใจกันหมดนะครับ ซึ่งประเด็นที่ค่อนข้างฉุกใจผมเล็กน้อยเลยก็คือต้นเหตุของสงครามระหว่างชาวแอตแลนเตียน กับชาว wakanda นั้นทำไมถึงเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยผมจึงสันนิษฐานว่าสาเหตุของการสวรรคตของกษัตริย์ทีชาร่าเนี่ยน่าจะมาจากเนมอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าใจผิดโดยบังเอิญ หรือเกิดจากการกระทำอะไรบางอย่างของทั้งสองฝั่งก็เป็นได้ครับ เพราะใน teaser ตัวอย่างเนี่ยรามอนดาแม่ของกษัตริย์ทีชาร่านั้นดูเหมือนจะจัดตั้งกองกำลัง และทำการอะไรบางอย่างเพื่อประกาศศึกสงครามกับชาวแอตแลนเตียนครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ฟันธงไม่ได้นะครับว่านั่นจะเป็นความจริงหรือเปล่า บางทีเนี่ยมาเวลอาจจะสับขาหลอกพวกเราก็เป็นได้ โดยเรื่องที่ 3 นะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการปรากฏตัวของ Iron Heart ที่ในเรื่องเนี่ยได้มีการเปิดเผยออกมาเพียงแค่ไม่กี่วินาที ซึ่งเราก็ได้เห็นใบหน้าของ Iron Heart หรือริริวิลเลียม ที่นำแสดงโดยโดมินิกทอน โดยคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของชูริ หรือมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับชูริแน่นอน ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า เธอจะมีบทบาทนำไปสู่เรื่องราวในอนาคตอย่างไรบ้าง ประเด็นที่ 4 นะครับ จะเป็นส่วนของเรื่องที่ผมสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในตัวอย่างเนี่ยไม่ได้มีแค่เนมอร์คนเดียว ที่มีสีผิวเหมือนกับมนุษย์บนบกทั่วไป แต่ก็กลับหายใจในน้ำได้เช่นกัน ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าเธอคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นพี่สาวหรือว่าน้องสาวของเนมอร์หรือเป็นคนที่มีพลังแบบเดียวกับเนมอร์ก็เป็นได้เช่นกันครับ และส่วนประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุดก็คือ การปรากฏตัวของชุด Black Panther ที่น่าจะกำลังเข้าต่อสู้กับชาวแอตแลนเตียนอยู่ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็ได้สร้างความฮือฮาต่อแฟนๆอย่างมากนะครับ เพียงแต่มันเนี่ยไม่ได้ปรากฏว่าคนที่มาแทนทีชาร่านั้นคือใคร แต่ดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีอยู่ด้วยกัน 3 คนที่เข้าข่ายมากที่สุดครับ นั่นก็คือ 1. อีริค คิลมองเกอร์ ซึ่งในภาคหนึ่งนั้น เราไม่รู้นะครับว่าเขาได้ตายจริงหรือไม่ แต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าโอกาสที่เขาจะมารับบทเป็น Black Panther คนใหม่เนี่ยค่อนข้างมีน้อยมากๆครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะ เพราะอะไรก็มีความเป็นไปได้หมดครับ และในส่วนที่2นะครับก็คือชูริ น้องสาวของทีชาร่าที่อาจจะรับช่วงต่อของพี่ชาย ในการสวมบทบาทนี้ เพราะด้วยอุปกรณ์ เทคโนโลยี และความฉลาดขั้นสุดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่เธอเนี่ยอาจจะกลายเป็นฮีโร่คนต่อไป และส่วนคนที่3นะครับก็คือนาเคีย คู่รักของทีชาร่าที่มีความเก่งกาจมากพอตัว เธอมีความเพียบพร้อมสำหรับตำแหน่งนี้อย่างมากนะครับ และน่าจะมีความคล่องตัวที่สุดแล้ว กับการรับบทบาทนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นนาเคียหรือชูริก็ได้นะครับ เพราะสลับรูปร่างที่มีความเพรียวบางอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็คิดว่า Black Panther เนี่ยน่าจะเป็นทรงผู้หญิงซะมากกว่า แต่ถึงยังไงเนี่ยก็ยังฟันธงไม่ได้อยู่ดีนะครับว่าจะเป็นใครกันแน่ ยังไงก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนั่นแหละนะ เอาละครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามกันด้วยนะครับ โดยหากผมเนี่ยมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากใครที่มีข้อมูลส่วนตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ และสำหรับคลิปนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ